สวัสดีค่ะวันนี้วันพระค่ะนกก็จะเตรียมของเพื่อไปใส่บาตรนะคะก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนมัดเป็นชุดๆแล้วขนมที่สำหรับตักบาตรค่ะที่นี่จะมีบาตรอยู่9บาทนะคะแล้วก็ข้าวสาร โดยที่บ้านเราจะใส่1คือข้าวสวยได้2ข้าวสารได้นะคะแล้วก็จะมีน้ำหลั่งที่ต้องเตรียมไปนะคะแล้วก็เหรียญสำหรับตักบาตรพระประจำวันเกิดค่ะนกก็จะเตรียมให้ทุกคนและอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือปิ่นโตถวายอาหารพระค่ะ เนี่ยค่ะก็จะมีหลายคนปู่ย่าแล้วก็เด็กๆแล้วก็คุณแล้วก็แม่นกพ่อตุ้ยนะคะเราก็จะเตรียมอย่างนี้ให้ครบค่ะเด็กๆก็จะอาบน้ำโดยตื่นตั้งแต่ประมาณตี 5กว่าๆนะคะเพราะว่า6 โมงครูนัดน้องๆจะต้องไปเล่นดนตรีไทยค่ะก่อนที่น้องจะเล่นดนตรีไทยแม่ก็จะพาเด็กๆมาตักบาตรก่อนค่ะเพราะว่าถ้าได้เล่นดนตรีไทยแล้วก็จะเล่นยาวค่ะก็จะไม่มีเวลาได้มาตักบาตรนะคะช่วงที่เขาตักบาตรกันเนี่ยเด็กๆก็จะเล่นดนตรีไทยค่ะเห็นไหมคะว่าเราจะตั้งบาตรอยู่2ฝั่งค่ะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นข้าวสวยอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นข้าวสารค่ะนี่เลยค่ะชาวบ้านเขาก็จะมา ตักบาตรร่วมกันนะคะมีจิตศรัทธาโดยใส่นี่เห็นคนนี้ใช่ไหมคะผูกผ้าขาวม้าใส่เสื้อมะฮ่อมของบ้านเราค่ะ
คุณสนธยาจารังสี100 บาท คุณธนพลพันทอง100 บาท คุณสมจิตพันสิงห์100 บาท คุณครูยุพินรัตนพร100 บาท คุณสุรีพันธุ100 บาท จ่ายค่าบำรุงสร้าง
เมื่อเด็กๆเล่นเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็ต้องมาช่วยกันเก็บเครื่องดนตรีค่ะเห็นไหมคะว่า แต่ละเครื่องดนตรีหนักมากค่ะเด็กๆต้องใช้2หรือ3คนช่วยกันยกนะคะอันนี้พลังงานหมดค่ะเมื่อเป็นเด็กประถมทั้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะเขาก็จะช่วยกันเคลียร์พื้นที่นะทำให้เด็กๆได้มีกิจกรรมนะต้องขอบคุณคุณครูวินยูรังสิวุฒาภรณ์มากเลยค่ะที่ ส่งเสริมดนตรีไทยในชุมชนบ้านเราค่ะ